สวัสดีค่ะทุกฟัง ตอนนี้นะคะ ท่านผู้ฟังก็อยู่กับ DJ สายป่าน ผู้เข้าร่วมประกวดในโครงการ DJ Gen Z จาก Click FM 98.5 ร่วมกับฟูโอคาริวนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ DJ สายป่านมีเรื่องสาระน่ารู้นะคะ เกี่ยวกับปากกาไฮไลท์มาฝากทุกคนค่ะ ก็คือเจ้าปากกาสีสีนะคะ ที่หลายๆคนเชื่อว่าจะช่วยในความจำในการอ่านหนังสือหรือการทำอะไรก็ตามนะคะ แต่ได้มีผลวิจัยค่ะออกมาว่าไอ้เจ้าปากกาสีสีนี้นะคะ ไม่สามารถทำให้เรามีความจำที่ดีขึ้นนอกจากการจดบันทึกหรือว่าการอ่านทำความเข้าใจนั่นเอง แต่ดีเจคิดว่านะคะ อยู่ที่เทคนิคของแต่ละคนแล้วล่ะค่ะว่าจะมีเทคนิคหรือมีวิธีการอย่างไรที่ทำให้เรามีความจำที่ดีขึ้นเป็นของตัวเองนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะมีเพลงน่ารักน่ารักที่อาจจะไม่ช่วยในเรื่องของความการจดจำนะคะ แต่อยากให้อยู่ในความทรงจำของทุกๆคนค่ะ กับเพลงนี้เลย Miss You จากคุณไอซ์ลันยูค่ะ